ถามว่ารู้จักผลิตภัณฑ์ DERMINET ได้ยังไงคะ
อ่ารู้จักจากน้องที่ติดต่อมาอีกทีหนึ่งก็คือน้องสาว ที่อยู่นครปฐมเขาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาก่อนแล้ว เพราะว่าเขาก็เลยโทรมาคุยว่าเออลองลองเปลี่ยนดูไหม เพราะว่าเห็นใช้สินค้าราคาแพงๆแล้วยังไม่เห็นดีขึ้นเขาเลยลองให้เปลี่ยนกลุ่มดู ก็เลยอ่ะลองดูก็ได้ก็คือตอนแรกก็ให้น้องสั่งก่อน น้องสาวก็โทรติดต่อ DERMINET แล้วสั่งให้ก็คืออาจจะปรึกษาแทนไปเลยว่ายังไงเพราะว่าสภาพผิวเดียวกัน อ่ะ ก็จากน้องแล้วน้องเขาก็เลยอ่ะโทรสั่งให้แล้วก็ส่งพัสดุมาให้ก็คือให้ให้ทาง DERMINET ส่งมาที่นี่เลย ก็เลยให้ให้ใช้ในกลุ่มเกี่ยวกับพวก acne อะไรพวกเนี้ยก็เพราะว่าเรารักษาสิวอยู่แล้วแต่ มันประสบความสำเร็จไหมที่ใช้มายี่ห้ออื่นก็คือประมาณถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือโอเคแต่ความพึงพอใจของทุกคนอยากจะได้มากกว่านั้นอยู่แล้วก็เลยอ่ะลองใช้ดูเห็นราคาไม่แพงอาจจะ save ค่าใช้จ่ายของเราด้วย <laughs> ก็เลยอ่ะลองใช้ดูลองใช้เผื่อของที่ราคาไม่แพงมันอาจจะดีก็ได้ถ้าเกิดเราเราลองใช้ดูก็เลยใช้ในกลุ่มพวก โฟมโทนเนอร์แล้วก็ใช้เป็นกลุ่มอ่าพวกควบคุมความมันทั่วไป ทั่วไปเพราะว่าตัวอื่นเรามีอยู่แล้วก็คือตัว บำรุง day night ของยี่ห้ออื่นอยู่แล้วยังค้างอยู่ก็ก็เลยใช้ใช้ดูเหมือนกัน ก็ ค่อนข้างแบบ ใช้แล้วเห็นผล หนึ่งก็คือภายในอาทิตย์หนึ่งมีผล ตอบรับที่เราพึงพอใจอาจจะ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าการเห็นผลในส่วนหนึ่งละ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออลองลองทนใช้ดู
แล้วก็แล้วก็หลังจากใช้ใช้อยู่นานประมาณประมาณเอ่อกี่กี่เดือนนะคะ
ก็ประมาณอ่าได้สองเดือน
ประมาณสองเดือน
ประมาณสองเดือนแล้วก็เออเห็นผล อ่าการอักเสบของสิวลดลง อ่าการรอยคล้ำของของ
ไม่สิ
รอยสิวจางลงอะไรประมาณนี้ก็คือรูขุมขนดูแคบลง ก็คือโอเคจากตรงนี้ก็คือเออผิวดูเรียบขึ้นดูแบบดูโดยรวมแล้วดูดีขึ้น ก็เลยเออ ก็คงต้องลองใช้ต่อแล้วอาจจะมีการแนะนำกับเพื่อนในกลุ่มที่มีปัญหาเหมือนกันอะไรประมาณนี้มากกว่า
ก็คือต้องมีมีเพื่อนๆที่ที่แนะนำ
ใช่ใช่ใช่เขาก็ลองใช้ดูแต่คราวนี้อาจอาจจะมีผลจากจากการ
แนะนำด้วย
ใช้สินค้าแล้วสั่งสินค้ามากกว่า ก็คือเขาก็เออพอใช้ตัวนี้ดีขึ้นเขาก็จะกลับไปใช้ตัวที่เขาใช้อยู่ก็คือการบำรุงการอะไรของเขาการตรงนั้นก็คืออาจจะเป็นผลรักษาช่วงเบื้องต้นของเขาถือว่า พึงพอใจละเขาก็เลยเปลี่ยนกลุ่ม กลุ่มหนึ่งไป เพราะเพื่อนส่วนมากจะใช้ในกลุ่มที่ <laughs> อยู่เหมือนที่เราบอกก็คือตามห้าง ตามอ่ะ call center เคาน์เตอร์ใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยในห้างใหญ่ๆหรือในในร้านยาใหญ่ๆอะไรเงี้ยที่มีตัวแทนมี บริษัทที่ค่อนข้างดูน่าเชื่อถืออะไรเงี้ย ก็จะมีบ้าง ก็เลยเปลี่ยน
แล้วทำไมถึงตัดสินใจเอ่อเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ DERMINET
เออเพราะว่าหนึ่งก็คือว่าที่จริงๆแล้วตั้งใจ ตั้งใจจะลงผลิตภัณฑ์ของบริษัทอื่นอยู่แล้วในกลุ่มนี้ในกลุ่มอ่า cosmetic นี้แต่คราวนี้เราก็มุมมองก็คือเราเคยใช้ตัวเนี้ยแล้วโอเคโอเคขึ้นดูดีขึ้นหรือผลตอบรับดีขึ้นเราก็เลยมีความรู้สึกเอออยากบอกต่ออยากให้ในกลุ่มก็คือกลุ่มแถวแถวเนี้ยกำลังซื้อจะน้อยแล้วกลุ่มนักเรียนกลุ่มอะไรเงี้ยหรือชาวบ้านเงี้ยก็คือกำลังซื้อน้อยเราก็เลยดูในกลุ่มก็คือเอ้ยตรงนี้ก็คือเป็น cosmetic เหมือนกันเป็นการรักษาเหมือนกันแต่เราที่อยากจะเป็นตัวแทนเพราะว่าหนึ่งเราได้ใช้เองอยู่แล้วการระคายเคืองหรืออื่นๆเราพึงพอใจอยู่แล้วเราก็เลยอยากมีความรู้สึกว่าอยากให้กลุ่มแถวเนี้ยแถวสัตหีบเนี่ยได้ใช้บ้างได้ใช้บ้างแล้วก็ไม่ต้องลงทุนเยอะอะไรประมาณนี้ก็เลยเออลองลองติดต่อเข้ามาเพราะว่าอยากจะเป็นหนึ่งก็คือเป็นตัวแทนที่อยู่ในกลุ่มเขตสัตหีบเพราะว่าไม่มีตัวแทนอยู่แล้วก็เลยเอาลองลองเป็นตัวแทนดูว่าน่าจะดีแล้วก็อาจจะเป็นจุดทำให้ร้านร่วมยาเรามีจุดขายเพิ่มเข้ามาอีกจุดหนึ่งมากกว่า
แล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะจากคนไข้ที่ซื้อผลิตภัณฑ์ DERMINET ใช้
ผลตอบรับก็คือตอนนี้ค่อนข้างค่อนข้างดีกับกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็มีการบอกต่อกันมากขึ้นแล้วก็จากหนึ่งคนเป็นสองคนก็คือปรับเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปก็คือจากเดือนนึงเราก็สามารถมีลูกค้าเพิ่มขึ้นจากหนึ่งเป็นห้าก็คือถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จ